สวัสดีจ้าทุกคนไปต่ออายุบัตร Max มานะจ๊ะ สีแดง สมาชิกรายปีใช้มานานหลายปีแล้วด้วยนะ ก่อนหน้านี้ สมัยโบราณอ่ะเป็นสีเขียว แต่อย่าไปสนใจมัน เพราะตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงเพกต้าชอบดื่มกาแฟเราไปใช้บริการร้าน Coffee Cafe Cafe ที่ปั้ม PT มีร้านกาแฟพันธุ์ไทยเนาะแล้วบางที่อ่ะก็มีร้านกาแฟที่เข้าร่วม กับบัตร Max Card นี่แหละ Coffee World ลดที่ได้อ่ะของกาแฟพันธุ์ไทยอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่ได้ได้มานะ วันนั้นไปกินกันหลายแก้วนะว่าน่าจะ สี่ห้า แก้วอ่ะหนูคิดดูนะจ๊ะที่รักทั้งหลาย หาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปสิจ๊ะครึ่งหนึ่งอ่ะโอ้จ่ายแบบสบายๆ อันนี้คือประทับใจเนาะเพราะว่าคนคอกาแฟ อันนี้เป็นบัตร Autobacs เนาะซึ่งตอนนี้รวมอยู่ในบัตร Max Card เรียบร้อยแล้วจริงๆอ่ะพี่ต้าจะบอกว่ารวมกันมานานแล้วนะวันนี้ไปต่ออายุที่ Autobacs เนาะอายุบัตร Max Card แล้วเจ้าหน้าที่อ่ะน่ารักมากไม่มีค่าบริการเอาแต้มจากบัตรเดิมลงไปที่บัตรใหม่เรียบร้อยแนะนำข้อมูลคนที่ใช้บริการ Autobacs อ่ะ แล้วมีบัตร Max Card มีส่วนลดนะเมื่อเปลี่ยนยางสี่เส้น สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับชุดเช็คระยะนะก็มีลด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร้าน Autobacs เนี่ยเขาจะมี พวกอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ก็มีส่วนลดด้วยนะก็ต้องไปดูว่าเขาจะลดกี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือลดน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นก็คือต้องแล้วแต่โปรโมชั่นอีกอันนึงที่อันนี้คือใช้บริการตลอดคือยางอะที่เติมลมเป็นไนโตรเจนนะเติมฟรีจ้ะเติมฟรีตลอดอายุงานเลยนะจ๊ะเพราะพี่ต้าเป็นสมาชิกไงใคร ที่ ได้ใช้บัตร Max Card แล้วหมดอายุไปต่อตะนะ แล้วก็จะได้ สิทธิพิเศษอย่างที่เพกต้าเมาส์มอยให้ฟัง ความประทับใจเกิดไงก็เลยเอามาเมาส์ไม่ได้สปอนใดๆนะจ๊ะแต่ อยากจะเล่าว่านี่คือความประทับใจที่เจ้าหน้าที่ของ Autobacs เขาทำให้เกิดแล้วเราก็เลยเอามาบอกต่อคอกาแฟอย่างพิกต้ากาแฟพันธุ์ไทยอร่อยไม่ได้ชมนะแต่ว่าเราถูกกันกับกาแฟพันธุ์ไทยเราได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดดู เวอร์วังที่เราชอบเพราะว่าเวลาเราซื้อเราไม่ได้ซื้อหนึ่งแก้วนะจ๊ะเราซื้อสองสามแก้วหมดอายุไปเนอะตอนนี้บัตร Max Card เป็นเป็นสีแดงแล้วเด้อไปต่ออายุซะหลายปีบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe นะ